แฮ่ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีแฟนเกม Ark Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยผมกลับมาผมอีกครั้งนะครับ AGZENGame ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาลงดันเจี้ยนใหม่กันนะฮะ เป็นดันเจี้ยนประจำวันที่ 13 เดือน 4 2022 นะฮะก็เป็นดันเจี้ยนรูปอาเจนทวิตนะฮะทุกคนก็เป็นดันเจี้ยนที่ผมคิดว่ามันเป็นดันเจี้ยนที่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะจากที่ผมลองลงมานะฮะ แล้วไฮไลท์ของคลิปนี้ครับทุกคนก็คือ มันมีไททันนะฮะ มันมีไททันนะฮะก็ร้อยวันพันปีมันไม่มีไททันอันนั้นก็ไม่ใช่แล้ว ก็นานๆทีมันก็จะมีไททันกันมาผมก็เป็นไททันแสงนะก็ไม่รู้ว่าดันนี้เป็นดันแรกหรือเปล่านะที่มีไททันนะแต่ว่า มันไม่รู้ว่าชุบได้หรือเปล่าแหละเป็นไททันแสงเนาะก็ถึงชุบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรละกันนะโอเคก็ไปเดี๋ยวไปลุยดันเจี้ยนกันเลยดีกว่านะฮะ มาทุกคนก็คือของที่ผมเตรียมไปก็จะประมาณนี้เลยนะมาเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนละกัน นี่ของที่ผมเตรียมไปก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนก็มี โบล่าด้วยนะฮะถามว่าเอาโบล่ามาทำไว้นะผมก็คือมันมีอยู่ห้องนึงครับทุกคนก็คือมันมากินเกาะเยอะมากนะกินเกาะชิบหายนะฮะก็เลยต้องใช้โบล่าเพื่อจะทำให้เกาะเราเนี่ยไม่เสียเยอะนะโอเคแล้วก็ปีกแมงปอนะฮะแล้วก็ธนูนะฮะเอามารับมือกับห้องบอสนะฮะส่วนบอสผมขอไม่ spoil ก่อนละกันนะฮะ ไว้ spoil ตอนใกล้ถึงห้องบอสละกันนะทุกคนส่วนดาบนะ damage อยู่ที่639นะฮะส่วนปืนก็ damage น่ารักเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> damage น่ารักแล้วก็ถ้าไอ้นี้นะฮะปืนกลนะครับผมเอามารับมือไก่ห้องไททันนั่นเองนะฮะโอเคก็คนก็ไปเดี๋ยวไปลุยดันเจี้ยนกันเลยดีกว่านะฮะ เปิดเข้ามาเจิบแล้วก็เปิดกุญแจนะฮะ เจิบดันเจี้ยนอันแรกเลยนะฮะเป็นดันเจี้ยน RJ นะฮะก็มาดูของที่ได้ก่อนละกันนะ ก็ผมตกใจมากเลยนะก็คือมันได้หน้ากากเทคเว้ย มันเป็นหน้ากากเทคนะผมก็ไม่รู้กันว่า คือผู้พัฒนาเขาเพิ่มเข้ามานานแล้วหรือว่าเขาเพิ่งเพิ่มเข้ามานะแต่สำหรับผมเนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะ <laughs> โอเคทุกคนก็ของก็ค่อนข้างจะดีเลยนะฮะมีเสื้อเทคด้วยแล้วก็ หมวกเหล็กนะฮะแล้วก็อานของเทคโมซานะฮะโอเคก็ไปเดี๋ยวไปลุยดันเจี้ยนกันเลยดีกว่านะฮะจึ๊บ โอเคทุกคนก็เข้ามาในดันเจี้ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ขั้นแรกก็เปิดแผนที่ก่อนละกันนะฮะ นี่ผมเนี่ยจะขึ้นไปด้านบนก่อนนะทุกคนเพื่อจะไปเอาของพรีเมียมแล้วก็กุญแจนะฮะโอเคไปเดี๋ยวไปกันเลยทางนี้ใช่ป่ะไม่ใช่ <laughs> ทางนู้นทางนู้นโอเคทางนี้นะฮะ นี่เพื่อจะไปเอากุญแจนะฮะโอเคไปเลยดีกว่า โอเคกับดักนี้ก็ง่ายๆนะฮะ มา เจิบ เจิบ มานะฮะ ก็ทางนี้นะฮะ ก็ไปเอาของพรีเมียมนะฮะ เดี๋ยวพาไปเอากุญแจก่อนละกันนะ โอเค สัตว์ลายทางก็จะมีเจ้าหอยทากด้วยนะ หอยทาก เดี๋ยวผมค่อยมาจับละกัน ไม่รีบนะฮะ ไป สัตว์ลายทางอีกตัวหนึ่งนะ ก็คือเจ้าเจอบายแล้วก็เจ้าโอวีแรปเตอร์นะ ตัวขโมยไข่นะ แล้วก็ไปทางไหนต่อวะ แม่งเลยไม่เปิดแผนที่ <laughs> ไม่เปิดแผนที่ก็อย่างนี้แหละปะโถเอ้ย โอเคนะทุกคนไป เดี๋ยวไปหากุญแจเลยดีกว่านะ นี่จุดกุญแจก็อยู่ใกล้ๆนี้นี่เองนะฮะ โอเค โอเค ไป มาเก็บของ แวะเก็บของนิดนึงนะฮะ ตรงนี้ไม่ใช่กุญแจนะ กุญแจเดี๋ยวผมพาไปนะ มาเก็บของนิดนึง โอเค ได้อ่านมานะฮะเมื่อกี้ ไป โอ้โห ถ้ามีอาการกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เครื่องผมมันคือมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ โอเค ก็ห้องนี้นะฮะ เป็นห้องแรกเลยนะทุกคน เป็นห้องของเจ้าบีเวอร์แล้วก็เจ้าออตเตอร์นะฮะ เป็นห้องที่กินเกาะชิบหายนะ ผมเลยเอาโบล่ามาไง ไอห้องนี้แม่งโคตรกินเกาะ ผมเลยเอาโบล่ามานะฮะ โอเค เข้าไปกันเลย เป็นห้องจังเกิลน็อตนะฮะ มาควงโบล่ารอเลย นั่นนะฮะ มาบีเวอร์มา โอ้ยแม่งเอ้ย โดนตี โดนออตเตอร์ตีไม่เป็นไรนะฮะ แต่อย่าโดนบีเวอร์ตีนะฮะ บีเวอร์ตีแม่งตีโคตรแรง แม่งกินเกาะมา โคตรกินเกาะ โอ้โห โคตรกระตุก เดี๋ยวเสียงดังชิบหาย โอเค บีเวอร์แม่งตายเร็วๆสิ แม่งเอ้ย แม่งไอออตเตอร์นี่แม่งก็น่ารำคาญซะเหลือเกิน โอ้โห โคตรกระตุกเลยมา น่าเบื่อ โอเค โอเค ไอออตเตอร์ แม่งโคตรน่ารำคาญ โอ้โห ถ้ามีอาการกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ มาเก็บคลิปของเจ้าออตเตอร์มาก่อนละกัน เจิบมา โอเคนะฮะ ทุกคนก็ไป เดี๋ยวไปเอากุญแจกันเลยดีกว่านะฮะ มากุญแจอยู่ไหนวะ เปิดแผนที่แป๊บนึง <laughs> กุญแจจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ไป นี่ข้างล่างนี้เลยนะ ไป โอ้หิวน้ำว่ะ โอเค ไป นี่นะฮะ จุดกุญแจมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ตรงนี้เลยนะฮะทุกคน โอเค ไป เปิดกันเลย เดี๋ยวดูซิว่าได้กุญแจจริงไหม นี่นะฮะ ได้กุญแจแล้วนะฮะ โอเคทุกคนก็ไป เดี๋ยวไปเอาของพรีเมียมกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวพาไปหาของพรีเมียมกันเลยดีกว่านะทุกคน โอเค ไปกัน โอเคครับทุกคน จุดนี้เป็นจุดสะพานเลเซอร์นะฮะ จุดนี้เลยนะฮะทุกคน โอเค ทางไปเอาของพรีเมียมนะฮะ มาผมจะใช้ปีกแมลงปอนะฮะ ที่เพิ่งได้มานะทุกคน ถามว่าได้มาจากไหนก็คือไปรีกล่องอาวุธมานะฮะ โอเค ก็ไป เดี๋ยวจะรอก่อนแป๊บนึง รอแผ่นนู้นมา โอเค ไปกันเลย จึ๊บ ไอ้ยูแผ่นหาย ชิบหาย ชิบหาย เฮ้ย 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 โอ้โห ไอ้เหี้ย โอเคครับทุกคนก็กลับมาจุดเดิมนะฮะจุดนี้เลยเมื่อกี้ตกนะฮะโอเคไม่เป็นไรมา ตอนนี้นะฮะสภาเลเซอร์บั๊กนะก็ถือว่าดีเลยโอเคจะไม่ตกอีกแล้ว <laughs> โอเคดีเลยนะฮะที่สภาเลเซอร์บั๊กนะฮะโถเอ้ยเมื่อกี้เขินคุณดูเลยนะฮะโอ้โหกระโดดตกโถเอ้ยโอเคไปเดี๋ยวไปทางไหนต่อวะ จุด ลืมอีกแล้ว <laughs> จุดพรีเมียมนะฮะจุดกล่องพรีเมียมจะอยู่ทางนี้เลยนะฮะโอเคส่วนกล่องที่เหลือนั้นก็คุณดูก็เก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้โอ้โหมีอีกทางหนึ่งว่ะ เดี๋ยวสภาเลเซอร์บั๊กไหมสวยบั๊กโอ้โห โชคดีโชคดีจัดๆโอเคนะทุกคน นี่ จุดนี้เลยนะฮะคือกล่องพรีเมียมกล่องพรีเมียมคือกล่องนี้เลยนะฮะนี่กล่องนี้เลยนะทุกคนไปเปิดกันว่าได้อะไร ได้เก้าอี้มานะโอเคก็ถือว่าดีเลยนะไว้ตกปลานะส่วนกล่องนี้เป็นกล่องธรรมดานะทุกคนโอเคทุกคนก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมขอตัดไปที่จุดเกิดกันเลยดีกว่านะฮะโอเคไปกันเลย โอเคครับทุกคนก็กลับมาที่จุดเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคก็เดี๋ยวผมขอไปเติมน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจุดเติมน้ำตรงไหนวะโอเคตรงนี้นะฮะจุดเติมน้ำ ส่วนกล่องนี้เป็นกล่องไข่มุกนะฮะ เจ๊บไม่ใช่กล่องไข่มุกดิกล่องยา เป็นกล่องยานะก็มีโอกาส drop ไข่มุกอยู่นะโอเคก็มา เดี๋ยวผ่านประตูนี้กันเลยนะฮะนี่ประตูตรงนี้เลยนะฮะจึ๊บไปกันเลยโอเคแล้วก็มาเก็บกล่องนี้ก่อน มาโอ้โหได้ของไม่ดีเลยจุดนี้เป็นจุดสภาเลเซอร์อีกรอบนึงนะฮะก็หวังว่าจะไม่ตกอีกเหมือนรอบที่แล้วนะฮะ <laughs> ขอไม่ save แล้วกันนะฮะโอเควัดดวงไปเลยดูซิมันจะตกไหม รอก่อนรอสภาเลเซอร์ไปกันเลย จึ๊บโอ้โหโอ้โหได้อยู่นะเมื่อกี้ไม่ได้กดวิ่งนะก็เลยไปได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะโอเคก็ไม่เป็นไรไปเดี๋ยวไปกันต่อนะ เจอ ห้องต่อไปนะเป็นห้องของเจ้าอะไรวะ เจ้าคอมปี้นะคอมปี้ nerf ขานะใช่ปะใช่จริงด้วยนะคอมปี้ nerf ขานะ เป็นห้องง่ายเหมือนกันนะฮะมา เป็นห้องไม่ค่อยกินก่อเท่าไหร่นะเป็นห้องง่ายเลยห้องง่ายเลยแหละ เป็นคอมปี้ size big นะฮะ <laughs> คอมบี้ยักษ์นะฮะโอเคก็มาดิครับ มารอบสองรอบสองมีทั้งหมดกี่รอบวะ4รอบนะฮะมีทั้งหมด4รอบนะฮะ มาเลยมาเลย มาเลยคอมปี้แสงจึ๊บจึ๊บ มาเรียบร้อย มารอบที่3มาเลยหรือว่ามีแค่3รอบวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ มา ก็เดี๋ยวฟันเดี๋ยวก็รู้เองนะฮะ <laughs> มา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  มามา ยังไงเหลือตัวท้ายเรียบร้อยนะฮะโอเคมีแค่3รอบนะทุกคน นึกว่า4รอบนะแต่จริงๆมีแค่3รอบนะ โอเคก็ไปเดี๋ยวไปกันต่อนะฮะทุกคน <laughs> ไปเดี๋ยวไปเอากล่องพรีเมียมต่อไปนะฮะ ไม่ใช่กล่องพรีเมียมเนี่ยไปที่ห้องต่อไปเลยแหละ ไปทำไมกล่องพรีเมียมต่อไปกล่องพรีเมียมต่อไปมันอยู่ในห้องต่อไปนะทุกคน เจิบเจิบ โอเคไว้เก็บของนิดนึงแล้วกัน เจิบโอเค ได้อะไรวะได้อ่านมานะฮะโอเคครับทุกคนก็ขออภัยด้วยนะฮะที่ต้องตัดคลิปนะฮะโอเคก็เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะมันจะมีทางไปข้างบนกับทางไปข้างล่างนะฮะก็ผมแนะนำให้ไปทางข้างล่างนะถ้าใครจะไปตีห้องบอสเลยนะแต่ผมขอไปทางข้างบนก่อนละกันนะ นี่ทางข้างบนก็จะเป็นทางนี้นะฮะเพื่อจะไปเอาของพรีเมียมเนาะ แล้วก็ห้องนี้นะฮะเป็นห้องของเจ้าไททาโนซอรัสนะฮะ size mini นะฮะโอเคเข้ากันเลย มาทุกคนนี่มันออกมาแล้วนะฮะนี่ตัวนี้เลยนะฮะ size mini นะฮะโอ้โหดูเป็นแสงด้วยนะฮะก็ไม่รู้ว่าชุบได้หรือเปล่านะฮะโอเคไปยิงกันเลย เจิบนี่เอาปืนกลเพื่อมาฆ่ามันโดยเฉพาะนะ <laughs> นี่เลือด10,000กว่านะแต่ damage แทบไม่เข้าเลยนะฮะ เลือด10,000กว่านะฮะ11,000นะฮะแต่ damage แทบไม่เข้าเลยผมลองใช้ลูกซองแล้วนะฮะคือใช้ลูกซองมันก็เข้าน้อยเหมือนกันฮะทุกคนผมเลยเอาปืนกลมาไง รู้สึกว่าปืนกลมันค่อนข้างจะเร็วกว่านะ เร็วกว่าก็จริงแต่ว่ามันก็เบากว่าเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> โอเคเลือดมันเหลือ 9,000 แล้วดูดิเลือดแทบไม่ลดเลยอ่ะ กระสุนหมดแล้วนะดูดิขนาดกระสุนหมดเลือดมันยังเหลือแค่ 5,000 เองอ่ะโอเคมาต่อไปก็ใช้ลูกซองเลยนะฮะ นี่ที่ผมใช้ปืนกลเพื่อความประหยัดเองนะฮะทุกคนก็ไม่เป็นไร มาลูกซองก็ถือว่าเข้าดีเหมือนกันนะแต่แค่มันเสียเวลามากกว่าไงโอเค มีแค่เวฟเดียวนะฮะ มีตัวเดียวนะฮะถ้ามันมีหลายเวฟก็มันก็เสียของไปเยอะเหมือนกันอ่ะทุกคนโอเคเริ่มมันเหลือ 2,000 แล้วมายิงไปเรื่อยๆจึ๊บ จึ๊บนี่โอ้โหมันยืนนิ่งให้ตีเลยนะฮะ เป็นไททันแสงโคตรสวยทุกคนถ้ามันเป็นตัวใหญ่คือมันจะโคตรสวยเลยนะแต่ไม่รู้ว่ามันชุบได้หรือเปล่านี่สิปัญหาเนี่ย โอเคใกล้ตายแล้วนะ เอายิงดิเรียบร้อยนะ มาเดี๋ยวมาดูชิปกันนะว่ามันชุบได้หรือเปล่านะทุกคน มาเอาเก็บชิปไม่ได้ เอาเฮ้ย เก็บชิปได้นะฮะ นี่มีชิปให้เก็บอยู่นะนี่แต่ว่ามันไม่มีเวลานับเว้ยดูดิคือผมไม่รู้ว่ามันชุบได้หรือเปล่านะก็ใครรู้ว่าชุบได้หรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะ โอเคก็ไปเอาของพรีเมียมกันก่อนดีกว่านะ กล่องนี้คือกล่องพรีเมียมนะนี่กล่องนี้เลยนะเป็นกล่องพรีเมียมนะโอเคเปิดกันเลยว่าเป็นกล่องพรีเมียมจริงไหม จริงนะฮะโอเคได้อะไรเอ่ยเป็นพรมปะ ได้เป็นพรมปูพื้นนะโอเคก็ไปเดี๋ยวไปเอากล่องพรีเมียมอีกกล่องหนึ่งดีกว่า อยู่ใกล้ๆกันเลยนะฮะกล่องนี้เป็นกล่องพรีเมียมแบบล็อก 100% นะฮะ ได้หมวกไข่อ่ะหมวกเปิดไข่อ่ะเป็นหมวกของเทศกาล Easter egg นะฮะนี่ มันล็อก 100% อยู่แล้วนะฮะสำหรับกล่องนี้มี Easter egg Head นะเป็นกล่องหมวก Easter egg นะโอเคทุกคนสำหรับห้องนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะเป็นห้องง่ายๆแต่ผ่านพลังงานไปเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าใครจะไม่เข้าก็ได้นะฮะก็พอที่ผมเข้าเนี่ยผมเอาของพรีเมียมเท่านั้นเองนะ โอเคแล้วก็ลองเอาชิปไททันมาชุบด้วยเนาะ ไปเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าโอ้โหโดนตีไปหนึ่งที เป็นไง <laughs> ไม่โปรเลยอ่ะอะไรวะ ไปกันนะฮะมาเก็บของก่อน เจ็บ มาได้อะไรโอ้โหได้บาซูก้าดีเลยนะฮะแต่ไม่รู้ว่า damage ดีหรือเปล่า มานะห้องนี้เป็นห้องสุดท้ายของ ดันเจี้ยนนี้แล้วนะฮะ เป็นห้องอะไรวะเป็นห้องอาเจนนะฮะอาเจนแบบห้องเย็นน่ะดูดิมันเป็นห้องเย็นแบบอาเจนนะฮะโอเคก็มา เดี๋ยวมาลุยกันนะฮะห้องนี้ก็เป็นห้องง่ายๆเลยนะรีบฆ่าอาเจนให้เร็วที่สุดนะฮะ มาเลยมาเลย ผมเปิดเสียงดังไปปะวะ <laughs> เวลาผมลงดันเจี้ยนผมจะชอบเปิดเสียงนะเพื่อความอรรถรสนะฮะ แต่ถ้าแบบว่า ลงแบบว่ารีวิวตัวธรรมดาในแบบผมจะไม่ค่อยเปิดเสียงเท่าไหร่นะเพราะว่ามันแหลกนะ นี่ขนาดลงดันเจี้ยนมันก็ยังแหลกเลยนะ มาเลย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 เรียบร้อย เหลืออีก2ตัวนะ โหตีไม่ค่อยโดนเลยว่ะ อะไรวะ นี่เรียบร้อยนะฮะ มามีทั้งหมด4เวฟนะฮะใช่ปะ น่าจะใช่แหละเพราะว่าผมจำไม่ผิดแล้วอยู่แล้วนะฮะ <laughs> รับประกันเลยนะ4เวฟแน่นอนมารอบเวฟนี้เป็นเวฟที่3ละ มาเอ้าตีไม่โดนปะโถเอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เรียบร้อยโอเครอบสุดท้ายแล้วนะ ใช่ปะ รอบสุดท้ายแล้วแหละเพราะว่ามีทั้งหมด4เวฟนะ มาเลยมาเลย นี่ อาเจนอาเจน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เออฟันไม่โดนเลยอะไรวะ <laughs> โอ้โหฟันไม่โดนเลยอะทุกคน เรียบร้อยนะโอเคมาเอาชิปอาจีนมาก่อน นี่ชิปอาจีนมาชุบนะฮะเอามาแค่อันเดียวพอละ โอเคทุกคนไปเดี๋ยวไปเอาของเทคก่อนละกันนะฮะ ของเทคมันจะอยู่ใกล้ๆห้องบอสนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใกล้ดิอยู่ไกลเลยแหละ <laughs> แต่มันจะอยู่แบบทางเดียวกับห้องบอสอ่ะผมสังเกตแล้วเกือบทุกดันเลยนะที่ของเทคอยู่ใกล้ห้องบอสกล่องนี้เลยนะเป็นของเทครองนะฮะ มาเมื่อกี้พูดมากไปหน่อย <laughs> โมเยอะไปหน่อยนี่ได้เป็นอะไรวะ เป็นเทคสร้างบ้านปะ ได้เป็นเทคสร้างบ้านฮะโอเคก็ถือว่าดีเลยโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ตัวแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคทุกคนมาเคลียร์เสร็จแล้วนะโอเคเดี๋ยวไปเอาของเทคหลักกันเลยดีกว่านะของเทคหลักจะอยู่ข้างหน้านี้เลยนะโอเคก็ไปกันเลยดีกว่า โอ้โหวิ่งโคตรช้า ผม up speed มา 150% เลยนะทำไมมันวิ่งช้าอย่างนี้เนี่ยนี่ โอเคกับดักนี้ก็ไม่มีอะไรนะกับดักง่ายๆรอ เจ็บ รอ โอเคไปกันเลย ขอกินอาหารแป๊บหนึ่งละกัน มาทุกคนนี่กล่องนี้เลยนะฮะ กล่องนี้เลยนะเป็นกล่องเทคหลักนะฮะมาดูกันว่าได้อะไร กล่องเทคหลักเลยนะฮะ นี่ได้เป็นหน้ากากมานะ ถือว่าของดีเลยนะหน้ากากมานะหน้ากากนี้มันช่วยอะไรวะ <laughs> ไม่รู้ว่าหน้ากากนี้มันช่วยแค่กันแก๊สพิษหรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันฮะโอเคก็ถือว่าดีเลยนะที่ได้หน้ากาก ไปเลย หน้ากากเทค ไปเดี๋ยวไปลุยห้องบอสกันเลยดีกว่านะ เจอไปไปไป จึ๊บโอ้โหกว่าจะถึง กับดักนี้แม่งโคตรเสียเวลาเลยแม่งเอ้ย โอเคมาแวะเก็บของนิดนึงละกันได้เป็นไข่มุกมานะฮะ ไปกันเลยนะฮะห้องบอสจะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะโอเค นี่อยู่ตรงนี้เลยนะห้องบอสนี่อยู่ตรงนี้เลยไปเดี๋ยวไปลุยห้องบอสกันดีกว่านะ เจิบเจิบนี่นะฮะห้องบอส เป็นบอสแมงกะพรุนนะฮะ spoil แล้ว spoil <laughs> เป็นบอสแมงกะพรุนนะทุกคนโอเคเดี๋ยวขอกินยานิดนึงแล้วกัน แล้วก็ใช้อะไรบ้างวะเดี๋ยวกินเนื้อก่อน เจิบโอเคไป เดี๋ยวเปิด quest weekly dungeon ก่อนแล้วกันนะฮะทุกคน เจิบเพื่อจะได้ element เพิ่มนะ โอเคลุยกันเลยไป มา นี่แหละคือสาเหตุที่ผมเอาธนูมานะฮะเอามารับมือกับห้องบอสนี่แหละมาเลยห้องบอสนี้จะขนาดไหนกันเชียววะ เจ็บบอสนี้ผมถือว่าเป็นบอสที่อยู่ในระดับปานกลางนะไม่ได้ง่ายมากนะ โดนแล้วโดนแล้ว มันมาแล้ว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 ชิบหายแล้วนั่นไงโดนไปแล้วไง โอ้ยโอ้ย ยิงไปเอายิงไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยว ธนูค้าง <laughs> ก็ห้องนี้ผมก็ออกซิเจนจะไม่ลด 100% อยู่แล้วนะฮะเพราะว่ามันเป็นห้องบอสนะฮะ มันไม่ได้แบบว่าน้ำธรรมดาโอเคมาร่างแรกแตกละเหลืออีก2ร่างนะ นี่มาเลยเอาติดชิบหายโดนตีแน่นอน ชิบหายโอ้โห นั่นไงว่าแล้ว โอ้โหแม่งเอ้ยผมจะสลบวะดิเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มันเหิมเกริมมากมันต้องใช้ดาบละ เออว่าจะใช้แค่ธนูซะหน่อยนะฮะแต่ว่า <laughs> คือยิงไม่ค่อยโดนเลยนะฮะทุกคน มา เรียบร้อยนะฮะ ยิงแทบไม่โดนเลย มาโอ้โหมันมาใกล้ๆแล้ว เออ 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 โอ้โหมันเข้ามาใกล้แล้วมันเข้ามาใกล้แล้ว โอ้โหนั่นไงโดนไปแล้วไงเอาแม่งเอ้ยผมจะสลบทุกคนชิบหาย มันกินอาหารในน้ำไม่ได้ด้วยไงชิบหายแล้วผมจะสลบละผมต้องหยิบจัดการละ <laughs> ค่าหลบแม่งเด้งปี๊ดแล้วเด้งปี๊ดแล้วดูดิมันโอ้โหนั่นไงกูว่าแล้ว โอเคครับทุกคนก็กลับมากันอีกรอบนะฮะ <laughs> ก็จากที่เห็นเมื่อกี้เลยนะก็คือผมเนี่ยสลบนะฮะก็ไม่สามารถฆ่าบอสได้นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะก็ผมก็ได้เริ่มใหม่ยันจบเลยนะเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้เซฟไว้นะทุกคน <laughs> ผมก็เลยเดินมาใหม่หมดเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะก็ผมก็ได้แนะนำคนดูไปแล้วแหละว่ากล่องไหนเป็นกล่องเทคกล่องไหนเป็นกล่องพรีเมียมแล้วนะฮะ ก็ มาเริ่มฆ่าบอสใหม่แล้วกัน <laughs> เซ็งเลยนะโอ้โหมารอบนี้ ฉันจะไม่แพ้นายแน่นอนไอ้แมงกะพรุนเฮ้ย รอบก่อนแกทำกับฉันไว้แสบมากนะไอ้แมงกะพรุน ยิงไม่โดนเลยเว้ยเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วไปดีกว่าไปดีกว่า มันมาแล้วมันมาแล้วทุกคน เออ เออ เออแตกสองล่างทีดิ โอ้โหแม่งผมไม่ชอบเลยแม่ง มันติดไอเนี้ย มันติดหินนะทุกคนโอ้โหแล้วแม่งธนูแม่งเอ้ยธนูอีกแล้ว ไอ้บอสนี้ก็ถือว่าฆ่ายากพอตัวเลยครับผมสำหรับผมนะ มาแต่สำหรับคนไหนผมไม่รู้เหมือนกันนะสำหรับผมแม่งบอสนี้แม่งฆ่ายากชิบหายนะ คือแม่งโคตรน่ารำคาญอ่ะคือมันทำให้ผมสลบได้ไงมันก็เลยโคตรน่ารำคาญนะ เออ เออรอบนี้ฉันจะไม่โดนแกอีกแล้ว โอ้โหแม่งมาใกล้ๆเลย <laughs> แม่งเอ้ยยิงไปยิงไปแปลงเหรอแปลงเหรอ โอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหมันแปลงหลายร่างเหลือเกินนะ ใจเย็นนั่นไงโดนแล้วโดนแล้ว มันแปลงหลายร่างเกินนะทุกคนโอ้โหแล้วแม่งยิงไม่ได้อย่างนี้ต้องใช้ดาบนะฮะ เออ ฉันจะไม่ยอมสลบหรอกโถ่เอ้ย ฉันไม่ยอมสลบหรอก มาเดี๋ยวนี้นะแกอย่าหนีนะ โอ้โหแม่งแปลงสองร่างอีกแล้ว เมื่อไหร่มันจะหมดวะ เอ้ยแม่งเอ้ยโดนช็อตอีกแล้วเวลาโดนช็อตเนี่ยผมไม่ชอบเลยมันยิงธนูไม่ได้ไอ้มันมาอีกแล้ว เฮ้ยหัวร้อนเว้ยโอเคเรียบร้อยนะ จบกันไปแล้วนะโอ้โหเรียกว่าลำบากพอตัวเลยนะโอเคก็เดี๋ยวจบคลิปกันเลยดีกว่านะทุกคน โอเคทุกคนก็ไปมากผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ติดตามกันด้วยผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่างนี้เองนะคลิปหน้าไปไหนรอติดตามได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะฮะขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ ไปแล้วผมบ๊ายบาย